นับเงินขายปลาหมึกย่างกันครับทุกท่านฮะนี่ครับวันนี้วันที่ 17 นะครับพฤษภานะทุกคนเนาะช่วงนี้ฝนพายุตกหน่อยนะครับทุกคนฮะวันนี้ผมขาย
มามืดนับพอ
2 ที่นะครับบางวันก็ขาย 3 ที่บ้างบางวันก็ขายที่เดียวบ้างเนาะแล้วแต่ตลาดแล้วแต่งานเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ผมได้ถ่ายทอดได้สอนจากอาชีพจากประสบการณ์ที่ผมใช้ขายมานานมากกว่าจะ10 ปีแล้วนะครับทุกคนฮะ เข้ามาศึกษาในช่อง YouTube แล้วออกไปลงมือทำนะครับทุกคนฮะอยากมีรายได้หลักอยากมีรายได้เสริมอยากมีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวต้องลองดูฮะทุกคนฮะ
ของยุ้ยโอ้ ยุ้ยจะได้นับเป็นมึงเนาะ ต้องขายสอง
อาชีพนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่มันไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับทุกคนฮะขอแค่ท่านมีใจและมีความตั้งใจนะครับเข้ามาศึกษาดูนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับขาย 2 ที่ครับ
เหรอประโยค ประโยคดูสิ
วันหนึ่งยอดขายอย่างวันเนี้ยผมก็ขายได้10,000
ประโยค
กว่าบาทเนาะทุกคนเนาะประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าหมื่นเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ
จะนับมาแล้วนะเนาะ
ขายได้มากได้น้อยมันก็เป็นกำไรของเราเนาะทุกคนเนาะมันเป็นอาชีพของเรานะครับเนี่ยตื่นเช้ามาอยู่กับครอบครัวผมก็ตื่นมานับเงินนะครับกลางคืนเมื่อคืนผมเลิกดึกหน่อยนะครับเนาะทุกคนเนาะ
นับมาแล้ว ขายวันละสองที่นะครับ
มันนับเงินไม่ค่อยไหวนะครับมานับตอนช่วงเช้าแทนนะทุกคนนะครับ
เมื่อคืนไม่มีเวลานับนะครับให้น้องนับไป
นับกันหลานได้อยู่กับพ่อแม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวฮะทุกคนฮะเนาะขายได้มากได้น้อยมันก็เป็นกำไรที่เข้ามาในช่วยเหลือครอบครัวเราอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะ
เช้า
อย่ามัวท้อกับปัญหานะครับทุกคนฮะเดี๋ยวนี้ครับสู้มันเข้าไปฮะทุกคนฮะ
นี่
ทุกคนรู้ว่าจังหวะชีวิตอะมันเข้ามาไม่เหมือนกันหรอกนะทุกคนเนาะบางคนอาจจะทำอาชีพนี้ประสบความสำเร็จบางคนอาจจะทำอาชีพนี้เจ๊งไปสำเร็จกับอาชีพอื่นสิ่งที่ทุกคนควรเตรียมพร้อมอะคือ
ประโยคออกกล้องหน่อย ได้เวลาเอาเงินไปเข้าธนาคาร
เราต้องเตรียมพร้อมรับทุกอาชีพฮะทุกคนนะ
ดูนะครับ
เห็นโอกาสเข้ามาลองทำดูเห็นโอกาสเข้ามาลองทำดูนะครับทุกคนเนาะมันไม่มีอะไรยากครับมันไม่มีอะไรยากครับผมจะบอกให้นะครับถ้าทำครั้งแรกเราทำครั้งแรกเสร็จแล้วอ่ะทุกอย่างมันไม่มีอะไรยากครับ
ไว้ คนละที่กันนะครับ
เราต้องเริ่มให้ได้ก่อนนะทุกคนเนาะ
ที่กันเนาะ
ไม่มีใครเริ่มต้นแล้วมันจะเก่งเลยนะครับ
ตั้งเหรียญมีวะ
เราต้องเริ่มเพื่อเราจะเก่งนะทุกคนนะของทุกอย่างผมก็สอนไว้ฟรีแล้วเนี่ยจากประสบการณ์จริงขายมามากกว่าจะ10
ตั้งเหรียญมีวะ พอแบงค์แม่
ปีแล้วครับจากอาชีพนี้รายได้ผมไม่ต่ำกว่า 100,000 บาททุกเดือนนะครับทุกคนนะ
5,000 ปลายหอยยิง
เนี่ยครับบางวันขายได้ 5,000 บ้าง 6,000 บ้าง
ถ้าเป็นไหนภาษาน่ะ
หมื่นกว่าบาทบ้างทุกคนนะปะปนกันไปเนาะรายได้เฉลี่ยก็ไม่เคยต่ำกว่านี้นะทุกคนนะ
สตางค์ เงินสดอะไรก็
เนี่ยครับ 5-6 พัน 5-6 พันเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยครับ
3 1,000 2,000 3,000 3,000
หลานมานับพ่อกับแม่มานับเงินช่วยกันทุกคนดูฮะนี่
1,550 บาทอ่ะ
เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับลองไปศึกษากันดูนะทุกคนนะ
อ๋อเงินโอน 980เป็น
เนาะ
5,000 ได้ของมึงอ่ะ 5,000 แล้วซาบาขอยุ้ยแล้วแม่
ของยุ้ยได้สาม สี่ห้า
ห้า
5,000 5,100 5,200 5,300
เอาแล้วยอดโอนก็ได้ยุ้ย
5,300
5,300ของมึงได้ 7,000 เจ้ะ มี 5,300 อ่ะยอดเอิน 2,000 ปลายอ่ะน่ะ อ๋อ เฮ้ยอีมืดมึงวะคือ5 5 5โป้งอย่างนี้เนี่ย
เข้ากล้องนะคะ
เฮ้ยเขาไม่ได้จะถ่ายมึง
ค่าตางแถม 50 บาทนี่ 4,000
ลูกหนี ลูกหนี ลูกหนียาย
หนี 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 หนี
ยายก่อน
4,000
มาบางสตางค์ลุงๆ อย่างล่ะ
ก็เป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เข้ามาจุนเจือเลี้ยงครอบครัวเราเนาะทุกคนเนาะ นี่ ขายได้มากก็ได้กำไรมากครับ ขายได้น้อยก็ได้กำไรน้อยว่ากันไปนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนฤดูฝนนะครับเนาะ ก็เตรียมของให้ดีๆ หน่อยนะครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ มือใหม่ทุกท่านเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ